สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมครูรุสอับดุลลาฮิมกันในช่อง Bang สาม Gamer นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนอ่า summon armor stand นะครับ หรือ summon สิ่งมีชีวิตบางอย่างนะครับ ให้แบบมันออกมาแล้วถือ item นะครับ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่ summon ออกมาถือ item เนี่ยก็ต้องเป็นอ่าสิ่งมีชีวิตที่ถือ item ได้ด้วยนะครับ มันก็เลยมันถึงจะออกมาถือ item นะครับอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ command ที่ใช้นะครับจะใช้อยู่ที่ สอง อันนะครับ ใช้ command สองอันนะ แล้วก็อ่าปุ่มนะครับหนึ่งอันนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขั้นแรกเราต้องมาเสก command block ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการเสก command block ก็ไม่ยากนะครับ เปิดช่องแชทขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็พิมพ์ว่าทับ G I V E เว้นวรรค at p เว้นวรรค C O M M A N D ขีด B L O C K นะครับแบบนี้อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วกด run คำสั่งนะปุ๊บเราก็จะได้ command block มาประมาณนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะก็เอามาตรงนี้แล้วก็กระโดดนะครับ กระโดดวางนะครับแบบนี้ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ให้มันแบบขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับสองอันแบบนี้นะครับ แล้วก็ mark จุดนะครับว่าจะให้มัน summon ออกมาตรงไหนนะ ผมจะ summon summon ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เริ่มเลยนะครับ เข้าไปที่ command อันล่างก่อนครับอ่าเดี๋ยวแปะปุ่มก่อนก็ได้แปะปุ่มก่อนก็ได้นะครับอ่าแปะอย่างนี้อ่าแล้วก็พิมพ์เข้าไปด้านล่างนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าทับ summon armor stand ครับแบบนี้นะครับอ่าพิมพ์แบบนี้เลยนะฮะทับ summon armor stand ต่อไปคือพิกัดนะครับผมพิกัดก็คือตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับอ่าวิธีการจะเอาพิกัดนะครับ ก็คือสำหรับใครที่ไม่ได้เปิดพิกัดก็คือเนี่ยสมมุติตรงนี้ไม่ขึ้นใช่ไหมแสดงว่าคุณยังไม่ได้เปิดพิกัดนะครับวิธีการเปิดพิกัดคือกดปุ่ม stop นะครับ setting นะฮะแล้วเลื่อนอ่ะหาคำว่าโชว์ตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยตอนแรกจะปิดอยู่ถ้าคุณกดเปิดไปนะครับ มันก็จะโชว์พิกัดขึ้นมานะครับผมก็ใส่พิกัดไป อันนี้ก็พิกัดอยู่ที่อ่าลบหนึ่งร้อยสองลบหนึ่งร้อยสองสี่เป็นวรรคสามสองโอเค ก็ลบหนึ่งร้อยสองสี่สามสองอ่ะหลังจากนั้นลองกด summon ดูก่อนนะครับปุ๊บถ้า armor stand ออกมาแบบนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับผมก็ต่อไปให้ไปที่ command ที่สองเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าทับ R E P L A C E item entity at e T Y P E วงเล็บเปิดนะครับ T Y P E เท่ากับ armor stand comma r เท่ากับ สามสิบ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็นะครับประมาณเนี้ยแล้วก็อ่า nether star นะครับแบบนี้นะครับ คือไอ้ตรง nether star เนี่ยคุณสามารถตั้งชื่อเองได้นะว่าจะให้มันถืออะไรนะครับ จะถือเป็น item อะไรก็ตั้งไปนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเอาเป็น nether star นะ ลองกด summon ดูนะปุ๊บ อ่า มันก็จะถือ item ประมาณนี้เลยนะครับผม ขอเซตช้าก่อนนะฮะนี่ครับ สามารถเปลี่ยน item ที่ให้มันถือได้นะครับเห็นไหมตอนนี้มันถือ nether star ใช่ไหมอ่า ประมาณนี้นะครับ ออกมาแล้วถือ star นะครับ ก็ตั้งชื่อ item ได้ตามต้องการนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะอ่าโอเค ก็ประมาณนี้ โอเคอ่ะผมจะลองให้มันถืออย่างอื่นดูก็ได้อ่ะเผื่อใครไม่ไม่กลัวใครไม่เชื่อนะครับอ่ะผมใช้มันถือเป็น D I A M O N D นะครับ D I A M O N D นะ แล้วกด summon ปุ๊บมามันก็จะถือ diamond นะครับแบบนี้นะครับอ่าต่อไปเรามาดูส่วนของซอมบี้กันบ้างนะครับ หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับ ก็โดดเหมือนกันเลยออกมา แปะปุ่มพิมพ์ทับ summon ซอมบี้นะครับทับ S U M M O N เว้นวรรค
ให้มันถือโทเทมให้มันถือโทเทม
S U M M O N ไปนะ แล้วก็ Z O M B I E นะครับ แบบนี้ Z O M อ้าว D นี่ว่า D I E อ่า แล้วก็พิกัดนะครับ พิกัด อ่า เอาไปที่เดิมแล้วกันนะ summon ตรงนี้เลย หนึ่งร้อยสองโอเค ใส่พิกัดไปครับ ผมจำเป็นพิกัดเดิมนะหนึ่งร้อยสี่อ่า โอเค เรากด summon ดูนะว่าออกไหมอ่า ออกก็ได้แสดงว่าได้ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็เข้าไปที่ command ที่สองนะ เอ้ยพอหมดมาไงเนี่ย เข้าไปที่ command ที่สองครับผม แล้วพิมพ์คำว่าเหมือนพิมพ์พิมพ์เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ แต่เปลี่ยนคำว่า armor stand ครับ เป็นคำว่า zombie แทนนะ แล้วก็ชื่อ item ก็ตั้งไปนะ ซึ่งอันนี้ผมตั้งเป็น netherite sword นะครับ อ่าลอง summon ดูนะ ก็จะประมาณนี้ออกเป็นซอมบี้ถือไอถือดาบ netherite นะครับผม อ่าเดี๋ยวลอง summon ทีนะปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เอาไปลองทำกันได้เลยนะ อยากจะเปลี่ยนเป็น item อะไรก็เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ เช่นผมอยากจะเปลี่ยนเป็นอ่า diamond sword แทนก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ ตรงนี้ แล้วแต่เลยแล้วแต่ตามที่เราจะตั้งเลยนะครับ item นะ ตรงนี้ จะตั้งเป็น D I A M O N D นะครับ นี่ diamond นะ D I A M O N D ลอง summon ดูนะปุ๊บ มันก็ออกมาถือดาบ diamond แทนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ โอเคก็
โทเทมให้มัน
พอพอพอแค่นี้โอเคก็สคริปต์นี้ขอจบเป็นการเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ก็ตอนที่จะ summon เนี่ยเราก็ต้องดูนิดนึงนะ เพราะว่าแบบไม่ใช่ตอนที่จะให้มันถือ item เนี่ยต้องดูนิดนึงนะ เช่นสมมุติคุณจะให้วัวเนี่ยถือ item เนี่ย C O C O W นะ cow ถือ item อย่างเงี้ย มันถือไม่ได้นะเห็นไหมมันไม่ถือให้นะ เพราะว่ามันไม่มีมือให้มันถือนะ โอเค ก็ตอนที่จะเลือกม็อบเนี่ยก็ต้องดูนิดนึงนะ ไม่ใช่แบบให้วัวอะไรถืออย่างนี้ไม่ได้ มันไม่มีมือนะถือไม่ได้ โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงการเจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ก็เรียกม็อบนิดนึงนะในการที่จะให้มันถือ item ครับ โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงการเจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จบเพียงนี้ครับ เจอคลิปหน้าครับ